กราบนมัสการครับอาจารย์
กราบนมัสการคร
เจริญพรเจริญพรั
นมัสการค่ะ
บ
ทุกท่านทุกคน
บ่ได้มาหาโดน
เออ
ตอนนี้ก็สิเป็นโค้งสุดท้ายบ่อาจารย์หรือ
โค้งสุดท้ายเด้
โค้งสุดท้ายแล้วบ่ครับ
เออโค้งสุดท้าย
อีกบ่กี่มื้อเนาะค่ะ
เออโค้งสุดท้ายจะสรุปให้
มื้อนี้เป็นมื้อสรุป
เมื่อสรุปเมื่อนี้มันสรุปมันจะมีสองคลิปดิญาติโยม
ครับ
มีสองคลิป
เอาเป็นสองช่วงเนาะ
ก็เป็นสองช่วง
ครับช่วงละ10 นาทีก็ได้หรือ8 นาทีก็ได้
เอาเป็นช่วงเนาะ
ครับเอาเป็นช่วงก็ได้
นี่
เอาตัวเลขทีละชุดครับผม
เอาไปใช้สมมุติสับสนเนาะ
ครับ
อันนี้นี่ที่ลงไปครั้งแรกนี่
ครับ
ถามมาได้ตัวนี้นี่53ตัวกับ52ตัว
อ๋อแล้วนี่เป็นชุดแรกเนาะ
จุดแรก
ที่ต้องหวดเนาะ
ตองวัดแม่นตองวัด
เทวดามือพาไปเนาะนี่เนาะจ้ะ
แม่นแม่น
อันนี้มันก็มีที่ตัวเลขที่เราแปลย่อยออกมาก็มี
นี่แหละ
15 35 22กับ25เนาะ
กันแปลได้ตรงๆก็คือ35 25กับ55เท่านั้นละ ที่ตรงๆกันนะ
แต่ว่า15ได้มาจังไหนจ้ะ
นั่นแหละมันมูลเฮ้ห้าแหละมันอันว่า มันมีหาอย่างเดียวก็เลยเอาหนึ่งหา <laughs> หาเป็นหนึ่ง
อ๋อ มันมีหาอย่างเดียวก็เลยหนึ่ง
หาอย่างเดียวก็เลยมัน
แล้วหนึ่งมาใส่
ใส่
ไอ้นี่มันยูทูบมันบอกดอกนี่กับ22กันนะมาบ่ได้ว่าดอก
อ๋อ จ้ะ นี่คือที่มาเลขสงสัยเพิ่น
เนี่ย เนี่ยให้เอานี่ละก็มีซ้ำนี่ละ
แต่เลขของอาจารย์มันสิมี35
ค่ะ
22 25
แม่น
กับตองห้า
เท่านั้นละ
52 25 35
แม่น
มันจะอยู่ตามนี้เนาะคันพูดถึง
แม่นอยู่
บัดนี้มีตัวเลขเพิ่มเติมอยู่บ่อาจารย์
มีออกไปคลิปที่สอง
บ่เอานี่
อ๋อนี่ทำพูดถึงว่าทำไว้ก่อน
มีอยู่ โค้งสุดท้ายอันนี้คลิปต่องวดนี่
เป็นคลิปต่องวด
คลิปแรกที่อาจารย์ลงมื้อนั้นเนาะจ้ะ
แม่น
หลังจากที่หวยออกแล้ว
แม่นนี่ที่หวยออกแล้ว
เพราะว่าหวยอาจารย์ออกเทิงบนออกเทิงล่างงวดวังหัน
แต่
12กับ46เนาะจ้ะ
แม่นแม่นอยู่
12 12 46แตกบนล่างเนาะงวดที่
แม่น
แม่น
ผ่านมา
ทั้งอันทีมงานก็เลยมาทำคลิปให้อาจารย์เพิ่นเฮ็ด ตัวเลขเทวดามือพาไปให้มื้อนั้น ก็แปลกที่ได้แต่เลข5
แม่น เนี่ยมันแปลกอยู่เดี๋ยวเนี่ยตองวัดนี่มันบอกหาอย่างเดียวเลย
ในความรู้สึกเป็นจั่งใดอาจารย์ตอนที่ว่าเป็นจั่งใดจั่งได้เลขตองหาเพิ่นบอกว่าจั่งใดในความรู้สึกตอนที่เขียน
เพิ่นบ่ได้บอกนี่เพิ่นพามือพาไปแล้วดิ
เมื่อไปเลยยังว่า
โอ้ มือตั้งไฟเลยแม่นบ่อาจารย์
มือไปแล้วดิ
เทวดามือพาไป
แม่น
บ่ได้คิดว่าสิเขียนบ่ครับ
บ่ได้คิดดิ
นะพี่น้อง FC ฟังเด้อครับ
เออ
เดี๋ยวบางคนก็สิว่า
อันนี้ก็เป็นเรื่องแปลกคือกันเด้อค่ะพี่น้อง
แปลกก็เพราะว่าเฮา บางคนก็ศรัทธาด้วยมือพาไปเด้
ครับ บางคนก็ว่าเอ้าไอ้
แม่นค่ะ
เออ
อาจารย์ทำทายเขียนเอาบ่
เออแม่น
ที่จริงบ่แม่น
บางคนเขาเจ้าก็แค่เห็นส่ำนี้เขาเจ้าก็ศรัทธาแล้ว
ครับ
จ้า
ที่มันไปได้นะ
ก็มีคนเขียนว่ารอรอรอ เพิ่นรอเพิ่นรออยู่
เออ
มันอันนี้มันก็เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคล
จ้า
แม่นแม่นความเชื่อส่วนบุคคล
เนาะ ครับ บางคนอาจจะเห็นว่าเอาเป็นหยังมือนี่ทำทายเขียนเอา
อันนี้
เออแม่นแม่นคือธรรมดาเลยเด้
บ่ ครับ
คันจะเว้าไปมันก็เว้ามันยาวเนาะ
ครับมันเว้า
มันบ่เข้าใจดอก
บ่ได้ครับบ่สามารถที่สิบรรยายได้เนาะ
โว้ย มันไอ้พิสูจน์บ่ได้อะ
จ้า
ครับมันพิสูจน์บ่ได้
อืมพิสูจน์บ่ได้เดะ เราก็เลยเว้าเต็มปากบ่ได้ว่ามันเป็นจั่งซี้จั่งซี้นะ
เพราะว่าอาจารย์ก็บ่ได้ตั้งใจสิเขียนแบบนี้เนาะจ้า
บ่ บ่ได้ตั้งใจ แต่ว่างวดไอ้ ก่อนที่ ไอ้งวด91น่ะ ถามเทวดาเพิ่นบอก67งวด91น่ะ
จ้า
โอ้67
มันออก67มาแล้วเด้ก่อนจะมาออก91น่ะแต่ว่าเทวดาเพิ่นบอกกัน67ตัวเก่า
อ๋อเป็นเลขกลับหัวเป็นเลขแปล
อาตมาก็ได้ว่าไหนรู้บ่ เลขกลับหัวแน่นอนงวดนี้6เป็น9 7เป็น1ตรงเป๊ะ
โอ
เพราะเพิ่นบอกตัวเก่าเด้
้ ครับ
แม่น
พอมันรู้เริ่มรู้ทางแล้วเด้ว่ามันมาจั่งซี้มาจั่งซี้น่ะ แต่ว่าให้ตัวโยมแม่นางลง
จ้าเห็นลงอยู่
เออนั่นน่ะมันส่องไม้มันก็เลยเขาเจ้าค่อยบ่รู้จัก
ครับ
นี่ล่ะ
แต่ว่า6กับ9นี่ระวังให้ดีที่สุดเลย
แม่นแม่นระวังดีๆ
กับ1กับ7
เออแม่นนี่ล่ะให้จำไว้ก่อนว่ามันตัวเดียวกันน่ะนะมันเป็นไปได้นะ
1กับ7
เออ
6 กับ
6 กับ9
แม่น
9 5กับ2
บ่อันนี้บ่ <coughs>
บ่ไรมันบ่เลขอาจารย์บ่มีเห็นบ่
บ่เอาแต่ซ้ำนี่ล่ะเอาแต่1 กับ
ครับ
แม่นแม่นค่ะ
7 9 กับ6 เท่านั้นล่ะที่มัน
ครับเพราะบางอาจารย์เพิ่นสิว่า5กับ2
เออ
ก็มีครับ
บ่มันสิยาวไปหลายโพด
อาจารย์บ่ให้เว้าหลาย
เออบ่
มันสิหลายโต
มันสิหลายโพด
จ้า
วิ่นหมดแล้วญาติโยม <laughs>
<laughs> แต่นี่ก็หลายแล้วนี่
ตอนนี้ก็หลายแล้ว
เอานี่คือจัง
แต่ว่าที่อัน มันก็เป็น53ตัวก็35ไอ้นี่
ครับ
52ตัวก็25แล้วก็55เท่านั้นแหละญาติโยม3ตัวเท่านั้นเด้นี่สรุปน่ะ
จ้าแม่นจ้า
บ่ได้สรุปยากเด้นี่เออ
35 35 25
แม่นแล้วก็55เท่านั้นเลข3ตัวนั่นนี่
ครับ
อันนี้
ที่คลิปแรกน่ะ
จ้าคลิปแรกเพิ่นลง
แต่ว่าเรามาเพิ่ม22กับ15 ลงไป
แม่นน่ะหมู่อันเฮฮามันบอกมาดอกนั่นน่ะ
เพิ่นสงสัยเพิ่นเลยเขียนลง
แม่มันสงสัยมันกันไว้มันกันไว้
แม่นโตกันของเพิ่น
เออตัวกันแม่น
ที่เพิ่นเคยทำมามันอาจสิเป็นไปได้
แม่นแม่นเพิ่นไล่ไว้ถ้ามันออกครับแม่นเนาะ
จ้า
เฮาก็ว่าเป๊ะบ่ได้เด้อิหยังก็ได้
แม่น
แม่นอิหยังก็เป็นไปได้หมดเนาะค่ะ
เอออันเพิ่นกันไว้นะเพิ่นกันไว้
อันนี้คือ คลิปแรกที่เฮาได้ลงเนาะจ้ะ
เออแม่น
บัดนี้ อาจารย์ฝัน ได้ไปจางวันนี้
เออฝันนี่ ฝันว่าประมาณ
เดี๋ยว คลิปนี้ก็ พอแค่นี้ก่อน
เดี๋ยว
เดี๋ยว
อีก บาทนี้มันมีเลขฝันถ่ายคลิปหนานบ่อาจารย์เลขฝันเนาะ
แล้วแต่ YouTube ไปเอา
แมน แมนจ้ะ
เลขฝันเพราะว่ามันเอาคลิปนี้เป็นคลิป
คลิปแรก
สรุปเลขของ
บ่ต้องมาสรุปในคลิปแรกนี่
คลิปแรก
โหคลิปแรกครับ
คลิปแรกต้องงวด
ต่องวดครับ
คลิปแรกต้องงวดเฮาวางสิลงสิโลด
จ้ะ
คลิปแรกต้องงวดเพราะว่าจะมีโค้งสุดท้ายอยู่นี่
ครับครับโอ้ยังสิมีโค้งสุดท้ายอยู่
แมน
มันมีแล้วเพราะว่าออกไปที่นั่นแล้วมันมีแล้ว
มีไว้แล้วอาจารย์เพิ่นมีไว้แล้ว
เอามาให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งว่ามีตัวเลขเบิ่งแล้วบ่ซั่น
แม่นเบิ่งแล้วจ้ะ
ขออนุญาตเด้อให้พี่น้องเบิ่งตัวเลขเดี๋ยวบางคนก็สิลืมเนาะ
เออเอา เออ ถอย
นะพี่น้อง FC เนี่ยตัวเลขตัวแดงจึ้งครึ่งนี่ตั้งแต่ต่องวดแล้ว
อืมเออต้องงวด
นี่ก็ออกมางามงาม
บาดนี้ก็มาสรุปให้เบิ่งอีก
เออ นี่ล่ะ
สรุปตัวนี้
352 5แล้วก็55นี่ล่ะ
ครับ
ตัวที่มันเลยออกมาได้นะ
สอง
1 ตุลาเนาะ
1 ตุลา
1 ตุลา
เบอร์โทรอาจารย์อยู่ทั้งเทิง
เออเบอร์โทรนี่ เห็นชัดเจนบ่ถามมันหมดในทางคนบ้านเบอร์โทรบ่ชัดก็มี
เปล่าเด้อจ้ะ เดี๋ยวเด้อ
นะชัดแล้ว
อืม
เอาพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้เด้อนี่ ยังสิมีคลิปนึงอยู่ครับอันนี้เอามาให้เบิ่งว่า
เออมีคลิปหนึ่ง อันนี้คลิปแรกต้องงวด
ครับตอนต่องวดเลขมันมีตัวใดแน่นะยันพี่น้องลืมครับ
จ้ะ
อืม
เลขมันสิมีที่จริงเลขอาจารย์เพิ่นแปลมาให้มี 35 25กับ
เออ เออเท่านั้นล่ะ
55แต่ว่าทางทีมงานให้มาอีกเพิ่มมาอีกก็คือ15กับ22ครับ
เพิ่นเด้ เออเออ
อันนี้เป็นเลขของทีมงานเพิ่มมาให้นะครับ
เออแล้วทีมงานเพิ่มให้
เพราะว่ามันเคยเป็นครับ
อืมเออก็เลยกันไว้ให้
ครับเลยกันไว้ให้นะครับ ก็เลยให้พี่ให้น้องเขาเข้าใจตรงนี้นำเนาะครับ